สวัสดีค่ะ โค้ชกบนะคะ ธนัญญา กาญจนารักษ์ค่ะ วันนี้คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่สามารถเลือกที่จะเป็นคนรวยได้ค่ะ อดีตนะคะกบก็ทำงานมาค่อนข้างที่จะหลายอย่างนะคะทำงานทั้งข้าราชการนะคะทำงานประจำนะคะ แต่ละงานเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นสิบ สิบปี แต่ชีวิตติดลบมาตลอด เคยเป็นคนที่ติดลบหลักล้านมาแล้วนะคะทำงานทุกอย่างคำว่าขยันผิดที่ สิบ ปีไม่รวย เพราะอะไร เพราะมีการลงทุนซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ วันนี้ที่เลือกบริษัทเดอะเจม เพราะบริษัทเดอะเจมเป็นบริษัทเครือข่ายที่รุ่นใหม่ค่ะ มีระบบที่ชัดเจนไม่ต้องลงทุนซ้ำแล้วซ้ำอีก ลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียว เก็บเกี่ยวกำไรตลอดชีวิตค่ะ ทำให้เราใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สามถึงสี่ ปี ประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เลยค่ะ วันนี้พี่กบเชื่อว่าทุกคนมีแรงบันดาลใจ ทุกคนอยากให้ครอบครัวคุณภาพชีวิตดีขึ้น พี่กบก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ อดีตเคยเป็นคนจนใช่ไหมคะ พอเรามีลูกเนี่ย เราก็ไม่อยากให้ลูกเราลำบากเหมือนกับเรานะคะ และพี่กบเชื่อว่าเครื่องมือที่เรียกว่าเดอะเจมสามารถทำให้ลูกของเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีการงานการเรียนที่ดีขึ้น ใครที่กำลังดูพี่กบอยู่ พี่กบเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนมีชีวิตที่ไม่ต่างจากอดีตของพี่กบแน่ค่ะ แต่วันนี้พี่กบเป็นคนหนึ่งที่พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าผลลัพธ์จากธุรกิจเดอะเจมเพียงใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สี่ ปี สามารถปลดหนี้หลักล้านได้อย่างแน่นอน และวันนี้ใครที่กำลังมองหาเครื่องมือสักอย่างหนึ่งนะคะ พี่กบขอแนะนำเลยค่ะว่าบริษัทเดอะเจมบริษัทเดอะเจมเป็นอะไรที่หลายๆคนสามารถพลิกชีวิตสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว วันนี้พี่กบสำเร็จได้ พี่กบก็เชื่อว่าคุณก็สำเร็จได้เช่นเดียวกันค่ะ